แม่
อันนี้เราก็ถอยสินะ
แม่ แม่
เห็ดอะไร
นะ
พ่อเบิร์ดบอกมีเห็ดด้วย
ก็คืออยากให้นะจอย
ไหน อ๋อเห็ดอะไรอ่ะพี่ เห็ดปวกเหรอ
แม่ปิ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จอยค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พา ลูกชาย เข้าป่า <laughs> พาเข้าป่าค่ะ พาเดินดูสวนหญ้านะคะ เข้าป่าดูเผื่อว่า อ่าหญ้าอะไรโดนฝนเผื่อหญ้าจะขึ้นนะคะ
ชื่ออะไรเนี่ย
เดินไปกินไปค่ะลูกชายแม่นาง มือนี่แบบ เสาะสะหาว่าตรงไหนที่แบบว่าจะดึงกินได้ โอ้ยแดดแดดแดด อุ้ยแดดอย่างแรงเลยแม่แม่ มองไม่เห็นเลย
นวลนุ่มตาม
แดดแรงมากค่ะ จ้าเลยทีเดียว เดี๋ยวไป ตรงที่มันไม่จ้าก่อนนะคะ มาถึงสวนหญ้าเรา โอ้โห จะหมดแล้ว
อืมเลยมันโปก
จะหมดแล้ว
นี่เขาเรียกว่าปืน
เหลือถึงต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม
ปีตารัว
ที่เราอ่ะ เหลือตรง
ปีตารัว
ต้นสองต้น
ปีตาเป็น ยา
สองต้นนู้น
ของต้นนู้นเหรอ
อืม
แต่มันก็บางไง
เอา มันก็บางอ่ะเนาะ
ไปงัดดินมาจากไหนเต็ม งาน้อย
มันต้องกินต้นไผ่ อันนี้จะเป็นไผ่นะครับผม
โอ้นั้นไอ้นี่ต้นกล้วยเราปลูกไว้เกิดเฉยเลย นึกว่าจะไม่เกิด
โอ้ยานี่น่าตัดไปให้วัวให้ควายนะ
มันไม่มีเครื่องตัดหญ้าก็เหมือนเดิมแหละ พี่สิตาพี่สิตาวิ่งไปนู่นแล้ว
นี่จะเป็นเอ่อเรียกว่า หญ้านี้ก็เรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์นะ
ไปไหนก็ไปตามค่ะพี่สิตา
นี่ เนี่ยหญ้าคอมมิวนิสต์อย่างเงี้ยอ่อนๆนี่กินดี
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม จ่อยถึงไม่ได้ไปแสดง <laughs> เพราะว่าติดพี่สิตา
ไป ก็ที่พ่ออยู่สีตา
เป็นไงเนี่ย
อันนี้จะเป็นสวนหญ้าของน้องนโมนะ
โอ้นี่เหรอ
อืม
อุ้ยสวยเลย เนี่ยสวนหญ้าน้องนโมสวยเลย
เอาเครื่องตัดเลย
อ๋อเขาเครื่องตัดใช่ไหม โอ้โห สวนหญ้าน้องนโมสวยเลย
ที่ผมรู้เพราะว่าผมมาขโมยเอานะฮะ
<laughs>
<laughs> ก็บอกให้มาช่วยเอานะนะก็ตัด มือของน้องน้ำโมนะครับ
อันนี้ อันนี้มีเจ้าของไหม
ไหน
อะ สับปะรดด้วยเหรอ
มันเป็นขยะไง เขาขยะมาทิ้ง
ไม่ถึงนอนหนูเลยเหรอ
นี่ของทุกฝัก
ถ้าไปโหไปทางนู้นนะไม่ใช่จะจะเละเลยเหรอ ถนนน่ะ
เป็นถัง
แม่ แม่ แม่
ถ้าเละเราก็ถอยเสียนะ
แม่ แม่
เห็ดอะไร
นะ
พ่อเบิร์ดบอกมีเห็ดด้วย
ก็ไม่เคยอยากให้นะจอย
ไหน อ๋อเห็ดอะไรอ่ะพี่ เห็ดปวกเหรอ
ไม่พิษ
เห็ด
เห็ดเต้าเห็ดเต้า
คืออะไรเห็ดเตอเตอ
ภาษาสวยก็เรียกเห็ดเต้า
คืออะไร
เห็ดขาวไง
เห็ดขาว
มีพิษไหมพ่อ
กินได้ไม่มีพิษ
เออ อะไรกัดไม่รู้
คล้ายๆเห็ดโคน คล้ายๆเห็ดปวก
แต่ไม่ใช่เห็ดปวก
ไม่ใช่แต่มันคล้ายๆมันกินได้
แต่กินได้
กินได้
อืม
เสียงอะไร ตุ้ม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  เสียงอะไรตุ้มตุ้มทำนู้นนี่ เห็นอะไรเนี่ย อะไรตุ้ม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 อยู่เนี่ย
ไปถึงโน่นละ
เยอะเลย
โอ้ย กินสาวเลยนะเด่น
บอก
เสียงอะไร
ก็เก่งไง เดี๋ยวเขาจะไปงานสุรินทร์เขาจะไปแสงสีเสียงแล้วไง
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้เสียงอะไร
ถึงจุดประทัด
เหรอทำไมประทัดมันเป็นเสียงแบบนั้นอ่ะ
จุดพลุน้อย
เหรอ
เมื่อพามาทาพา
มันมีรางที่ตัดพ่อ
พามาอยู่ในป่าแล้วก็เอาพลุมาจุด
พ่อ
ได้อยู่
พ่อ มันมันเคยมันมีร้านที่ที่พ่อชอบไปตัดอ้อยมันมีประทัดอยู่ มันมีประทัด เดี๋ยวคิดว่ามันเป็นขนม
อันนี้ ถือว่าโอเคนะคะทางไม่แฉะมาก
แม่ก็จะให้หนู แล้วแม่จะให้หนูเดินทางคนโคน
ยังพอเดินไปเดินมาได้
แม่จะให้หนู แม่จะให้หนูเดินทางคนโคนอ่ะแม่
หนูไม่รอใครเลย หนูเดินจ้ำเอาจ้ำเอา
ดึงหูไว้อยู่ อันนี้ของ โมเม
อืม ของพี่เมย์สวนหญ้าพี่เมย์เยอะ อันนี้ก็ยังไม่เขาเลยเลย ยังไม่ได้ตัดเลย
มองตอนนี้ไปเนอะ ไปดูหน่อย
ทำไมแฉะจังเลย
ขาหนูยาว
คนยางนำจราจรพอบอกกินโตดีปันได แล้ว
เออทำไมพี่ไม่ลองขึ้นดูอ่ะ
ขึ้นยังไงมีคน
พี่ยังไม่เคยขึ้นลูกชายเลยสักครั้งนะ
มันต้องมีคนขนาบข้าง
นั่งก็ได้
ไม่มั่นใจ
จะได้หนีน้ำเอง
ตกเธอนึงเรียบร้อยไหม
อัน
มันเล่นเล่นไปเอาไปอยู่นี่
อันนี้ตอนเลย
เรียบร้อยเด้
อันนี้ตอนเลย
ประสบการณ์เลยเด้ หูเลยเด้บ่นี่
บรรยากาศค่ะ บางค่ะ บางสวนเขาก็เริ่มปลูกใหม่แล้วนะคะ
ฮะ เอ้า
บางสวนก็เริ่มปลูกใหม่ละ
แต่ปงยังออกงู
ฮะ
ออกงูนี่วะ
ออกได้เหรอพี่ อันนี้โผล่บ้านเราใช่ไหมหรือตรงไหน
โผล่บ้านเราเนาะ อันนี้ก็โผล่ถนนใหญ่
เดินแค่นี้แฉะ แฉะไปไม่ได้เลย
ทำไม
มามา
อันนี้แฉะไปไม่ได้
ทำไมจำไม่ได้เลย ไม่ใช่ซอยนู้นเหรอโผล่
โอ้ ซอยนี่
ไม่แฉะนะพ่อ
ใช่ไหม
นี่ก็ดูที่
มันไม่เฉะเท่าตรงนั้นนะตรงนั้นเฉะปัว
ตัวเนี้ย ไอ้แฉะเต็มเลย
นี่ตรงนี้รถติดหลุมนั่น
เด็ดกินยังกับย่าตัวเอง
ก็ขอขอขอแสดงความนะครับผม
อุ้ย ดูมดเยอะเลย
เห็ดเตอร์เห็ดเตอร์ ภาษากุยว่าเตอร์
ภาษาไทย
ภาษาไทยไม่รู้เลย
เห็ดขาว
เห็ดขาว ฮะ ฮะ เดี๋ยวมีหลังงานหน้าจะเอาบังประทัดมาจุดน้ำเหมือน
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เออ
ระวังโดนตำรวจจับนะ
จะต้องเอาโซ่มาด้วย
แต่ต้องเดี๋ยวพ่อระวังโดนตำรวจจับนะ
ถ้าผ่านก็คือโอเคเลยรอด
พ่อ
ฮะ
ระวังโดนตำรวจจับด้วยนะ ถ้าตำรวจจับ หนูไม่หนูไม่เกี่ยวนะ
ฮะ
หนูไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ทำไมเหล้าเหล้าเต็มเลยเบียร์หรือเหล้า พ่อมากินเหรอ
อืม
อันนี้ปลูกเลย
มีแต่แฉะๆเลย พาลูกชายนะคะ เดินเล่นเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ
อ่า น่าตัดให้วัวมากเลย
พาเดิน
มันสวยเหรอ
รอบสวนหนึ่งรอบพอเป็นพิธีค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ ออกไปข้างนอกนะคะ
มันแทบจะ
วันนี้ไม่ได้ออกไปทำงานเนาะ
แทบจะดึง
ก็เลย พาเดินเล่น ไม่ให้เส้นยึดนะครับผม <laughs> แต่ว่ามดนี่เยอะมากค่ะ ไปยืนตรงไหนนานไม่ได้นะคะ มดกัดค่ะ ต้องแบบ เดินปุ๊บพับปุ๊บพับ ไม่งั้นนะโดน มดหยองเบิดเลยค่ะ มดเยอะขนาดจ่อยยังโดนมดกัดนะคะ
ไกลถึงเตียงแล้วจองข้อง
กลับมาถึงบ้านครับผม กินกล้วย กินหญ้าครับ อร่อยครับ อร่อย เดี๋ยวขอกินก่อนครับแม่ <laughs> บนบนมีบน ช่วงนี้ยุงเยอะค่ะ แล้วก็ ฝนตกบ่อยเนาะ ทำให้ลูกชายเราไม่ค่อยได้นอนนะคะ บางทีนอนได้แป๊บๆฝนตกก็ลุกนะคะ รีบตื่นเนาะ เหมือนกับอะไรตกใจเสียงฝนนะคะ แล้วก็ บางทีฝนสาดฝนอะไรก็ไม่ได้นอนนะคะ นะคะ ตรงนี้คือ ฝนจะสาดเข้ามาเนี่ย ฝนจะสาดฝั่งนี้เข้ามานี่ บางทีก็นอนอยู่ฝั่งนี้ก็สะดุ้งตื่นนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือจะมีต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยบังไว้ก็จะมาไม่ถึงตรงนี้ ช่วงนี้ก็จะไม่เปียกนะคะ ถ้านอนฝั่งนั้นก็จะได้จะได้นอนแต่ว่า จะลุกยาก แต่ถ้านอน นอนฝั่งนี้ก็จะลุกง่ายหน่อยนะคะ เนาะ จะลุกง่ายหน่อยนะคะ แล้วน้องก็จะชอบนอนฝั่งนี้ ส่วนใหญ่จะจะไม่ค่อยนอนฝั่งนั้นสักเท่าไหร่นะคะ เนาะ ก็วันนี้ก็พาเดินเล่นยืดเส้นยืดสายเนาะ เล็กๆน้อยๆนะคะ พอได้ผ่อนคลายนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำงานเนาะ ก็ยังไงนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยละกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องบุญหลายจ่อยเรา แล้วก็คุณแม่จันทิพย์เราด้วยละกันนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ